วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะคะ ที่มีเนื้อที่อยู่ที่หนึ่งไร่สองงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ อยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเกดเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ วันนี้เราก็มายืนอยู่ในเขตพื้นที่บ้านแฉ่งหมู่ที่สาม ตำบลถนนโพ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะคะ ที่มีเนื้อที่อยู่ที่หนึ่งไร่สองงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ แปลงที่ดินก็อยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านเลยนะคะ เป็นถนนลูกรังนะคะ มีความกว้างอยู่ที่หกเมตรเลยนะคะ รถยนต์สามารถเข้าออกยังแปลงที่ดินได้อย่างสะดวกมากๆเลยค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่มีดินดีนะคะ ปัจจุบันนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ มาสร้างเป็นบ้านสวนบ้านพักต่างอากาศ เอาไว้เป็นแปลงที่ดินที่บรรยากาศดีมากๆค่ะ เจ้าของนะคะได้ตั้งราคาเสนอขายในราคาไม่แพงค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงเนื้อที่หนึ่งไร่สองงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงอยู่ที่ สามแสน บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ใกล้ๆกับถนนเส้นหลักนะคะ ถนนลาดยางเส้นหลักเส้น สองหนึ่งห้าศูนย์ มาเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ไฟฟ้าประปาก็ยังไม่ถึงนะคะ ไฟฟ้าประปาห่างจากแปลงที่ดินของเราก็ประมาณ แปดร้อย เมตรค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่ ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรเลยค่ะ อยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลถนนโพมาเพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ห่างจากตัวอำเภอโนนไทย โลตัสโนนไทย สถานที่สำคัญสำคัญของตัวอำเภอโนนไทยมาเพียง สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ห่างจากตัวอำเภอขามสะแกแสงมาก็ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากตัวโคราชมา ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ ห่างจากกรุงเทพมหานครมา สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรค่ะ เป็นที่ดินที่มีหลักหมุดชัดเจนนะคะ มีหน้ากว้างนะคะ ที่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนลูกรังนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เมตรเลยนะคะ มีความลึกความยาวนะคะ จากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เมตรเลยค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่สามารถมาสร้างเป็นบ้านสวนได้นะคะ มาปลูกผักผลไม้ได้ค่ะ แปลงนี้ หรือจะมาซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติก็ได้เช่นกันนะคะ หากท่านใดสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาดูแปลงที่ดินของเราได้ตามพิกัดที่เราได้ให้ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามก็ได้เช่นกันค่ะ ที่ ไลน์ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้เช่นกันค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ